นี่แหละชีวิตติ่ง จริง
อุ้มกดไฟน้องไผ่ได้ไหม
นักกีฬา
นิดเดียวเองไม่ได้เจอ เอฟ ซี
เอฟ ซี อะไร
เอฟ ซี พี่ชา
ทุกคนพี่ชามีทุกรุ่นทุกวัยจริงๆ
อีกห้านาทีถึงไม่ต้องมา ออกมาก็มาเลย ออกมาเลยกำลังไลฟ์อยู่นะบอกว่าไปไปไปมีคนบอกว่า
ทุกคนไม่ทันน้องดูพี่ชาไปนะวันนี้ โอ๊ยเตอร์แกง
วันที่หก ไม่ใช่ใช่วันรอบหน้าเดือนไหนวะ
รอบหน้าเดือนนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะ stage สามวันที่สิบเจ็ด ไม่ทัน
โอ้เห็น
ชีวิตติ่งครั้งแรกปะเนี่ยชาล็อตวิ่งตามรถครั้งแรกปะเนี่ย เอ็นดู
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่มาหาไผ่นะ ขอบคุณนะคะ
รอบหน้ามาใหม่
ขอบคุณมากมากๆนะพี่ชาขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ขับรถกลับดีๆนะคะ
ร้อยแบบออกแบบ